สวัสดีครับ สวัสดีชาวกรกฎนะครับ ก็ทั้งลัคนากรกฎแล้วก็ราศีกรกฎทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับเข้ามาพบกันอีกครั้ง กับเปิดฟ้าส่องดาวนะครับ EP นี้ก็จะเป็นคลิปคำพยากรณ์ประจำเดือน มีนาคมนะครับ 2564 กันแล้ว เหมาะสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในเรือนของราศีกรกฎนะครับ หรือว่าผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ในเรือนราศีกรกฎก็ดูได้นะ แต่ว่าผู้ที่เกิดอยู่ในราศีกรกฎเองเนี่ยก็คืออยู่ในช่วงของวันที่ 15 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมของทุกๆปีก็คือชาวกรกฎนะครับ ก็สามารถที่จะดูแล้วก็อ้างอิงได้จากคำพยากรณ์ใน EP นี้ได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณไปยังนะครับ ทุกๆท่านที่ให้การติดตามรับชมรับฟังด้วยดีเสมอมานะครับ ถึงยังไงกระผมก็รบกวนช่วยฝากกดไลค์ Subscribe ติดตามนะครับ แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมด้วยนะครับ ก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลย เอาละครับ ก็สำหรับชาวกรกฎในเดือนนี้นั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าเหตุการณ์หลายๆอย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะมารุมมาตุ้มกันเลยทีเดียว ตัวของคุณเนี่ยต้องทำหน้าที่หลายๆอย่างหลายๆด้านไปพร้อมๆกันนะครับ เป็นเดือนที่จะมีความโชคดีในเรื่องของการของงานของการทำมาหากินด้วยนะครับ เพราะว่าดาวพระอังคารเนี่ยซึ่งเป็นดาวการงานแล้วก็ดาวปุตตะเนี่ยนะครับได้โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนของราภะก็คือโชคลาภวาสนา ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานู่นแหละครับ เอาลองไปสังเกตดูนะครับ ช่วงนี้โอกาสดีๆในเรื่องของการทำมาหากินการสร้างรายได้ มันจะไหลเข้ามาให้ได้จับอยู่เรื่อยๆนั่นแหละครับ หลายคนเนี่ยทำงานนะ กับคนในครอบครัว หลายคนก็เอาคนในบ้านนั่นแหละมาเป็นลูกมือนะครับ หรือว่าเอาบ้านตัวเองนั่นแหละเป็นออฟฟิศหรือว่าเป็นที่พักตัวเป็นที่ทำงานนะครับ เป็นสำนักงานส่วนตัวนะเราบุตรหลานหรือว่าบริวารต่างก็บันดาลก่อให้เกิดโชคเกิดลาภช่วยเหลืองานเป็นอย่างดีนะครับ มันเป็นช่วงผลิดอกออกใบของการของงานของพวกคุณนั่นแหละกรกฎหลายคนเนี่ยยังคงทำงานประจำอยู่นะครับ แต่ก็เริ่มที่จะมองหาลู่ทางหรือว่ามองเห็นการสร้างโอกาสการสร้างรายได้ด้วยวิธีแปลกๆ เป็นอาชีพที่2อาชีพที่3เสริมเข้ามานะครับ กลางวันก็อาจจะยังทำงานประจำอยู่ แต่พอกลับบ้านเลิกงานมาก็มาทำในส่วนของอาชีพที่2อาชีพที่3ต่อ นะครับ แล้วก็กรกฎหลายคนเนี่ยเป็นเจ้านายตัวเองเป็นเจ้าของธุรกิจ ก็เริ่มที่จะมองเห็นโอกาสที่จะทำรายได้เพิ่มเติมจากสิ่งที่ตัวเองมีอยู่หรือที่ตัวเองกำลังทำอยู่นะครับ อาจจะต่อยอดหรือว่างอกเงยในส่วนของแผนกหรือว่า บางสาขาเพิ่มขึ้นมาเพื่อที่จะรับออเดอร์หรือว่ารับงานรับทรัพย์เพิ่มเติมนั่นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกเดือนที่ค่อนข้างจะเหนื่อยละ ถึงแม้ว่าเรื่องของการงานมันจะอยู่ใน รูปแบบของการผลิดอกออกผลหรือว่ามีการเติบโตก้าวหน้าก็ตามแต่ละแต่มันก็มีเรื่องที่ต้องให้จัดการให้ต้องทำมีเรื่องที่ต้องให้ได้ดูแลค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เลยทีเดียว กรกฎหลายคนไม่ค่อยจะมีเวลาหรอกครับหลายๆอย่างเนี่ยหรือว่าการติดต่อการประสานงานอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ก่อนหน้านี้นะครับมันเคยมีการอืดอาดล่าช้าการเลื่อนนะครับการชะลออยู่ก็เริ่มที่จะมาขยับใหม่อีกครั้งก็ในเดือนนี้แหละครับนะและพอขยับขึ้นมามันก็ขยับเรียกได้ว่าเป็นไฟที่ต้องวัดชะตากันเลยทีเดียวนะครับด้วยดาวการงานไปอยู่ในเรือนของราพะโชคลาภนั้น ได้ทั้งราชาโชคแล้วก็พ่วงเป็นปรเกษตรมาด้วยนะครับผมกำลังจะบอกว่าอย่างนี้นะครับเหนื่อยก็ขอให้นะสู้ๆนะครับความสำเร็จจะเกิดขึ้นในเดือนนี้แหละแต่มันจะมาพร้อมกับบททดสอบนะคุณต้องแสดงความสามารถของตัวคุณเองให้เป็นที่ประจักษ์ซะก่อนนะครับ การสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่มันก็น้อยเหลือเกินในช่วงแรกๆนะครับมันเหมือนกับว่าคล้ายๆกับเขากำลังมองคุณอยู่หรือว่าทดสอบคุณอยู่เพ่งเล็งคุณอยู่นะครับโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็น ผู้หญิงนี่แหละนะที่เราชาวกรกฎเนี่ยไม่ค่อยอยากจะคุยด้วยนักสักเท่าไหร่ไม่ค่อยจะถูกกันนะครับแต่ว่าเราบุตรหลานบริวารก็ช่วยเหลือดีอยู่นะถึงแม้ว่าอาจจะต้องมีบ่นพึมพำอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆก็ตามแต่นะครับ ถ้าคุณสู้คุณลุยนะปากหลังของเดือนความสำเร็จมันจะบังเกิดขึ้น พอคุณแสดงให้คนอื่นเขาเห็นว่าคุณนั้นมีความสามารถแนวคิดของคุณแนวทางของคุณนั้นมันสามารถไปต่อได้มันสามารถพัฒนาได้คนรอบๆข้างเหล่านั้นเขาก็จะหันกลับมาสนับสนุนคุณเองนั่นแหละครับ แต่ถ้าในทางกลับกันนะหากคุณยอมแพ้โอกาสแบบนี้ผ่านไปแล้วมันจะผ่านไปเลยนะครับหลุดมือไปแล้วมันจะไม่สามารถไขว่คว้าได้อีกครั้งแถมไอ้พวกที่คอยจะซ้ำเติมคุณอยู่เนี่ยมันยิ่งจะข่มคุณเข้าไปใหญ่นะครับดังนั้นต่อให้งานมันจะล้นมือต่อให้ไม่ค่อยที่จะมีเวลาต่อให้นะไม่ค่อยที่จะได้พักอยู่บ้านก็ขอให้กัดฟันสู้เอานะครับสำหรับเดือนนี้นะ ส่วนเรื่องของการเงินนั้นนะครับรายรับที่มันไหลเข้ามาคุณก็ยังทำมันได้ดีอยู่นะครับยังสามารถที่จะหาได้คล่องมืออยู่โดยเฉพาะช่องทางแปลกๆใหม่ๆที่มันเป็นเฉพาะทางแนวทางของตัวคุณเองที่ถนัดนั่นแหละครับ คุณจะทำมันได้ดีเลยทีเดียวนะครับโดยส่วนมากในเดือนนี้อาชีพที่2หรือว่าอาชีพที่3เนี่ยค่อนข้างที่จะให้ผลลัพธ์ที่ดีเลยทีเดียวนะครับแต่ก็ต้องแยกให้ออกนะครับระหว่างรายรับกับรายจ่ายซึ่งครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะครับรายจ่ายมันคงจะยังไหลออกอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับเนี่ยมันเป็นมาตั้งแต่ช่วงปักหลังของเดือนกุมภาพันธ์แล้วละเอาไปสังเกตดูเถอะครับมันจะมีรายจ่ายไปกับพวกทรัพย์สินใหญ่ๆอย่างบ้านรถหรือที่ดินพวกนี้นะครับแล้วก็จะมีรายจ่ายยิบย่อยอีก นะพวกค่าใช้จ่ายในครอบครัวเนี่ยมันเหมือนกับทุกปัญหาทุกรายจ่ายเนี่ยคุณต้องดูแลต้องรับผิดชอบอยู่คนเดียวนะครับก็ค่อนข้างที่จะเครียดพอสมควรอยู่กับรายจ่ายในปักแรกของเดือน แต่พอเอาจริงๆนะครับ ผมเนี่ย มองว่านะชาวกรกฎน่าจะปล่อยวางกันบ้างนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคนในบ้านเขาก็ช่วยเหลือคุณดีอยู่นะเพียงแต่ว่าความรับผิดชอบแล้วก็มาตรฐานของชาวกรกฎนั้นมันก็ค่อนข้างที่จะสูงไปหน่อยละครับตามแบบฉบับของชาวกรกฎนั่นแหละ มันก็เลยเหมือนกับว่าทำให้คุณนั้นต้องแบกรับภาระมากกว่าคนอื่นไปโดยปริยายในขณะเดียวกันมันก็ทำให้งานหรือว่าความรับผิดชอบของคนอื่นเนี่ยมันก็เบาลงไปโดยปริยายเช่นกันสุดท้ายแล้วมันจะกลับกลายสร้างนิสัยความมักง่ายให้กับคนรอบๆตัวของคุณนะครับ มันจะทำให้พวกเขาเหล่านั้นมีแต่คอยที่จะพึ่งพาแล้วก็อาศัยจากคุณนะครับมันยิ่งทำให้คุณเหน็ดเหนื่อยไปต่ออีกนะไม่จบไม่สิ้นก็ต้องให้ระมัดระวังในจุดนี้เอาไว้ให้ดีนะครับชาวกรกฎ แต่ว่าพอขยับเข้ามาช่วงปักหลังของเดือนเนี่ยนะความเครียดในเรื่องค่าใช้จ่ายมันจะลดน้อยถอยลงไปเองนะครับการเงินก็จะไหลเข้ามาดีขึ้นมากกว่าเดิมสามารถที่จะมีเงินนะจับจ่ายใช้สอยได้ตามสบายใจแล้วการเงินดีนะอุณหภูมิในครอบครัวก็จะลดลงไปเองนั่นแหละครับช่วงของวันที่1ไปจนถึงวันที่6มีนาคมยังเป็นช่วงที่ต้องทำอะไรหลายๆอย่างนะครับไปพร้อมๆกัน การงานยังคงมีไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องการเงินเองก็ยังคงสามารถสร้างรายรับได้เป็นอย่างดีอยู่นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อยอยู่สักหน่อยนะแถมแพลนรายจ่ายเนี่ยเรียงคิวต่อแถวยาวเป็นกิโลก็ต้องบอกอย่างนี้แหละครับ แต่ก็อาจจะมีปัญหาอยู่นิดหน่อยนะครับช่วงของวันที่7ไปจนถึงวันที่10มีนาคมช่วงนี้ต้องได้เข้าไปแก้ไขปัญหาหลายๆอย่างนะครับการสนับสนุนจากทีมงานหรือว่าคนใกล้ตัวคู่ครองเพศตรงข้ามเองก็ไม่ค่อยที่จะมีให้ระมัดระวังสุขภาพด้วยนะครับเพราะว่าความเครียดกับการโหมงานหนักจนเกินไปในช่วงจังหวะหน้าตรงนี้ เหตุการณ์เก่าๆความคิดในอดีตมันจะหันกลับมาไหลกลับมาทำร้ายคุณอีกถ้าคุณปล่อยวางปล่อยผ่านมันได้ก็ถือว่าไม่มีเหตุอันใดที่ต้องเกิดขึ้นนะครับแต่ด้วยภาพรวมภาวะความเครียดรอบๆตัวนะผมมองว่ามันรุมเร้าโดยเฉพาะเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยค่าครองชีพภายในบ้านในเรือนนี่แหละมันจะทำให้คุณนั้นจุกจิกใจต้องระมัดระวังการถกเถียงแล้วก็ประเด็นการปะทะคารมให้ดีนะครับโดยเฉพาะวันที่9วันที่12วันนี้จะเป็น2วันแห่งแบดลัคกี้ของเดือนนี้เลยนะก็ต้องครองใจของตัวเองให้ดีนะครับหากเงียบได้หรือว่าปลีกวิเวกได้หนีห่างจากผู้คนได้ในช่วงจังหวะณตรงนี้ก็จะเป็นการดีนะให้ระมัดระวังมีปากเสียงขั้นรุนแรงกับคนใกล้ตัวผู้หลักผู้ใหญ่แม้กระทั่งคู่ของคนรักด้วยนะครับ พอข้ามผ่านมาวันที่11ไปจนถึงวันที่17มีนาคมสถานการณ์หลายๆอย่างความขัดแย้งหลายๆอย่างมันจะเบาลงจบลงเหลือไว้เพียงซากปรักหักพังของสงครามและแผลเป็นหลังจากการสู้รบนะครับ หลายๆอย่างมันจะกลับมาเริ่มฟื้นฟูกันใหม่อีกครั้งหนึ่งเหมือนกับหลังปฏิวัตินั่นแหละครับกรกฎหลายคนช่วงนี้นะมีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะได้เดินทางไกลด้วยในบางท่านหรือว่าได้โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยด้วยในบางท่านนะครับจะเป็นช่วงจังหวะที่นะมีกำลังใจฮึดสู้ลุยงานขึ้นมาอีกครั้งเพราะผลของความพยายามเริ่มที่จะปรากฏขึ้นนะครับเป็นช่วงที่ดีที่ชาวกรกฎหลายๆคนเนี่ยจะได้รับรางวัลบางสิ่งบางอย่างนะในช่วงที่ตัวเอง ฝ่าฟันมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็เป็นว่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะหันกลับมาสนับสนุนแล้วก็ผลักดันแบบสุดๆเลยนะครับในช่วงนี้และหลังจากนั้นนะครับผ่านเข้ามาวันที่18ไปจนถึงวันที่27มีนาคมเลย จะเป็นช่วงที่การงานแล้วก็การเงินนั้นหันปรับตัวขึ้นมาดีมากกว่าช่วงเก่าก่อนที่ผ่านมาเลยละครับจะทำอะไรมันก็ใช่จะเดินไปทางไหนมันก็ถูกทางนะ แต่ก็ให้ดูตัวเองให้นิดหนึ่งนะครับให้ดีนิดหนึ่งตัวเองขยันได้แต่อย่าไปเบียดเบียนบังคับให้คนรอบๆข้างนั้นเขาขยันมากตามอันนี้ผมไม่ได้บอกว่าห้ามนะแต่ผมมองว่าอย่าไปกระตุ้นจนเกินเหตุนะครับเพราะว่าจะทำให้เกิดการประเด็นนะดราม่าในลักษณะมวยถูกคู่ขึ้นมาอีกก็เป็นไปได้นะครับโดยเฉพาะช่วงของวันที่ 23-24 มีนาคมเนี่ยนะมันจะมีประเด็นถกเถียงกันขึ้นมาอีกพอขยับเข้ามาช่วงสุดท้ายของเดือนนะครับก็คือ 29 ไปจนถึงสิ้นเดือนก็เป็นช่วงที่คุณนั้นจะสบายอกสบายใจขึ้นมานะกับปัญหารอบๆตัวรอบๆข้างที่มันแก้ไม่ตกนะกับหลายๆปัญหาที่มันยังคงฝังลึกอยู่ในใจคุณจะปล่อยวางมันได้มากขึ้นนะคุณจะ ไม่ค่อยจะใส่ใจมันเท่าไหร่อาจจะเริ่มมองเห็นถึงสัจธรรมในหลายๆอย่างซึ่งมันก็เป็นไปเรื่องที่ดีของชาวกรกฎนั่นแหละครับเพื่อที่จะให้ได้อย่างหนึ่งเข้ามามันก็จำเป็นที่จะต้องเสียสละบางอย่างออกไปเช่นกันนะครับเป็นคติธรรมที่อยากจะฝากเอาไว้กับชาวกรกฎในเดือนนี้นะครับ หากคุณทำได้คุณปล่อยวางได้ นะเริ่มตั้งแต่ปลายเดือนนี้ไปเลยชีวิตของคุณจะเริ่มเปลี่ยนแปลงชื่อเสียงเกียรติยศการงานการเงินจะเริ่มไหลเข้ามานะครับอนาคตจะปรากฏต่อหน้าคุณก็ขอให้ไขว่ให้คว้าเอาให้ได้นะครับ ส่วนประเด็นของความรักนั้นก็ต้องบอกว่า3วันดี4วันใคร่นะครับอารมณ์มันจะเป็นประมาณลักษณะเหมือนกับละครหลังข่าวยังไงก็อย่างนั้นแหละครับเดี๋ยวเธองอนฉันก็จะไปงอนนะอีกเดี๋ยวฉันจะงอนให้เธอมาง้อฉันเหมือนกันนะ โอ้ยมันปวดกระบาลเหลือเกินครับมองเข้าไปในดวงดาวแล้วจริงๆประเด็นดราม่าเหล่านี้มันก็เริ่มมาตั้งแต่นู้นแหละครับช่วงกุมภาพันธ์แล้วล่ะแต่มันก็ยังคงยังไม่จบมันจะสานต่อเข้ามาจนถึงมีนาคมนะมันก็ไม่ถึงกับแตกหักกันหรอกแต่มันจุกจิกจู้จี้ยังไงก็ไม่รู้นะครับและอีกอย่างนะครับช่วงนี้เสน่ห์ของคุณค่อนข้างที่จะแรงต่างเพศก็เข้าหาเยอะก็ควรที่จะดูให้ดีๆนะครับสำหรับคนโสดมันมีประเด็น ปะปนกันอยู่นะทั้งหวังดีกับตัวคุณแล้วก็ทั้งหวังแค่ประโยชน์บางสิ่งบางอย่างจากตัวคุณผมมองว่ากุมภามีนาเมษาเนี่ย3 เดือนนี้คนโสดที่ไม่มีใครคบหาดูใจกันน่าจะได้คบหาดูใจกับใครบางคนเป็นแน่แท้ละครับและก็อีกเรื่องที่ผมอยากจะเตือนชาวกรกฎเอาไว้ก็คือเรื่องของการคบซ้อนนะครับก็ต้องระมัดระวังให้ดีมันจะนำมาซึ่งปัญหาอย่างแน่นอนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยนะครับถ้าจะคบหากันจริงๆก็ขอให้เคลียร์ตนทั้งสองฝ่ายก่อนให้เช็คดูให้ดีก่อนนะครับก่อนที่จะคบหานะหรือเวลาคบหาก็อย่าให้มันเอิกกระเลิกมากนักช่วงนี้นะครับเพราะว่าด้วยดาวความรักนั้นมันยังคงเล็งเป็นพินทุบาทกับดวงชะตาอยู่นะครับคบหาดูใจกันเป็นมิตรนะอย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรกันมากช่วยเหลือพึ่งพากันไปก่อนนะในจังหวะนะตรงนี้เดี๋ยวผ่านไปอีกสักพักหนึ่งให้ดวงดาวมันเดินดีขึ้นค่อยไปเปิดหน้าเปิดตานะครับค่อยไปหวังอะไรในช่วงนั้นก็ยังไม่สายจนเกินไปนะครับแล้วมันจะเป็นการดีต่อตัวชาวกรกฎเองก็ขอฝากกันเอาไว้เท่านี้กับชาวกรกฎก่อนนะครับในเดือนมีนาคมนะ ก็ช่วงนี้อย่าได้นะครับหวังพึ่งใครเลยนะขอให้ยืนด้วยขาของตัวเองให้ได้ถึงจะไม่เสียใจนะครับก็ขอให้ชาวกรกฎมีแต่ข่าวดีๆเข้ามาในเรื่องของการของงานภาระที่รับผิดชอบอยู่ก็ขอให้จัดการอย่างนะสะดวกสบายราบรื่นผ่านพ้นไปได้ด้วยดีการเงินก็ขอให้ไหลเนืองนองเข้ามาอย่างไม่ขาดสายผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดูคนรอบๆข้างก็ขอให้สนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับสวัสดีครับ